สวัสดีครับ วันนี้สอนเส้นขีดของอักษรจีน ภาษาจีนเป็นภาษาที่ใช้เครื่องหมายมาแสดงคำศัพท์ ตอนแรกมันเหมือนรูปภาพมาก อักษรเหมือนรูปภาพมีปัญหาเยอะ เพราะว่ารูปภาพต่ำอารมณ์ หมายถึงสิ่งของเดียวกัน คนที่วาดต่างกัน รูปภาพก็คงต่างกันมาก เช่นตัวนี้คำที่แปลว่ารถ มีคนเขียนเป็นแบบนี้ มีคนเขียนเป็นแบบนี้ ก็มีคนเขียนเป็นแบบนี้ด้วย สำหรับผู้อ่านนี่จะเป็นหาเยอะ จนกระทั่งราชวงศ์ฉินเป็นเอกภาพแล้ว จึงออกกฎหมายกำหนดอักษรไม่ให้เหมือนรูปภาพ อักษรจากรูปภาพเปลี่ยนเป็นเส้นตรงรวมกัน ทำไมต้องเปลี่ยนเป็นเส้นตรง เพราะว่าศีลธรรมกำหนดผู้คนต้องกระทำดี แล้วการกระทำดีในภาษาจีนใช้คำว่าตวนเจิ้ง ตวนเจิ้งความหมายตามตัวหนังสือคือตั้งตรง เพราะฉะนั้นอักษรก็เปลี่ยนเป็นเส้นตรงเหมือนกัน แล้วเส้นตรงเขียนง่ายด้วย จริงๆแล้วไม่ใช่ภาษาอย่างเดียว คนจีนชอบทุกอย่างตั้งตรง นี่เกี่ยวกับวัฒนธรรม รัฐบาลกำหนดอักษรจีนลดความเป็นรูปภาพ ก็กำหนดอักษรทั้งหมดต้องเขียนอย่างไรด้วย เป็นรูปแบบของที่เพิ่มหรือลบไม่ได้ ปัจจุบันนี้สรุปอักษรจีนทั้งหมดรวมกันจากเส้นขีดพวกนี้ เช่นตัวนี้ และที่สุดมันเขียนออกมายังไงล่ะ จริงๆแล้วมันสามารถแยกออกเป็นอย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้นอยากเขียนอักษรจีนได้ก็ต้องรู้จักเส้นขีดพวกนี้ดีก่อน ไม่จำเป็นต้องรู้ชื่อ แค่เขียนเป็นก็ได้แล้ว ผมจะเขียนให้ดู
一盏离愁，孤单伫立在窗口。我在门后假装你人还没走。旧地如重游，越远更寂寞。夜半清得住我，无人可责我。一壶漂泊，浪迹天涯难入喉。你走之后，就能回忆十年瘦。水向东流，时间怎么偷？花开就一切成熟，我却错过。谁在用琵琶弹奏一曲东风破？岁月在墙上剥落，看见小时候。犹记得那年我们都还很年幼，而如今琴声悠悠，我的等候你没听过。谁在用琵琶弹奏一曲东风破？风别将故事染色，结局我看透。篱笆外的步道，我牵着你走过。红颜满草的年头，就连分手都很沉默。一路漂泊，浪迹天涯难入喉。你走之后，就暖回忆十年瘦。水向东流，时间怎么偷？花开就一切成熟，我却错过。谁在用琵琶弹奏一曲东风破？岁月在墙上剥落，看见小时候。犹记得那年我们都还很年幼，而如今琴声悠悠，我的等候你没听过。谁在用琵琶弹奏一曲东风破？风别将故事染色，结局我看透。篱笆外得不到，我牵着你走过。红颜满草的年头，就连分手都。谁在用琵琶弹奏一曲东风破？谁也在桥上剥落，看见小时候。犹记得那年我们都还在年幼。
ข้างล่างจะสอนสำหรับอักษรจีนทุกตัว มันมีเส้นขีดเยอะต้องเขียนจากเส้นไหนก่อน ขอบคุณครับ
琵琶弹。